คนสมัยก่อนคิดว่าโลกแบนจริงหรือ และแน่นอนว่าคำตอบคือไม่จริงครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วคนเรารู้ว่าโลกกลมมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณ ในช่วง 300-400 ปีก่อนคริสตกาล มีนักปราชญ์ชาวกรีกหลายท่านที่ได้ตั้งทฤษฎีว่าโลกเป็นทรงกลม อย่างอริสโตเติลก็ได้ยืนยันว่าโลกเป็นทรงกลม จากการสังเกตเงาของโลกบนดวงจันทร์ขณะเกิดจันทรุปราคา หรืออย่างเอราโทเทนิสที่ได้คำนวณเส้นรอบวงของโลก ซึ่งได้ค่าใกล้เคียงกับเส้นรอบวงของโลกจริงๆ ต่อมาในช่วงยุคกลางก็ยังมีการเรียนการสอนว่าโลกนั้นเป็นทรงกลม อย่างโทมัส อควินัส นักบวชชาวอิตาลีได้มีการสอนหนังสือที่บอกว่าโลกเป็นทรงกลม และได้ระบุไว้ในตำราของท่าน แล้วเรื่องที่ว่าคนยุคกลางเชื่อว่าโลกแบนนั้นมาจากไหน โดยเริ่มจากในช่วงศตวรรษที่ 19 วอชิงตัน ไอริงได้เขียนเรื่องราวของคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส โดยเพิ่มเรื่องของคนยุคกลางเชื่อว่าโลกแบนเพื่อสร้างความดราม่าให้กับผู้อ่าน รวมถึงนักประวัติศาสตร์บางท่านก็ได้เขียนว่ายุคกลางสอนว่าโลกแบนเพื่อโจมตีศาสนาจักร แล้วก็ได้สร้างความเข้าใจผิดจนมาถึงปัจจุบัน แล้วคุณล่ะเคยเข้าใจผิดว่าคนยุคกลางเชื่อว่าโลกแบนมาก่อนหรือเปล่า คอมเมนต์บอกได้นะครับ